นี้แต่งในโรงพยาบาลธัญลักษณ์
โอ้
โรงพยาบาลเลิกยาเสพติด
นึกว่าโรงพยาบาลศรีธัญญา
เฮ้โรงพยาบาลศรีธัญญาคนบ้าเลย
อะไร
อันนี้โรงพยาบาลเลิกยาเสพติด
อ๋อเลิกยาเสพติด
ผมก็นำคน
ส่วนหนึ่ง
นำคนไปเลิกยา
อ๋อนึกว่าเป็นเอง
นำผมนี่แหละไปเลิก
อ๋อ
แล้วทีนี้ไปอยู่ได้13 วันหมอไล่กลับ
หมอไล่กลับ
เพราะว่า
หายแล้วนึกว่าบ้ากับเดิม
บอกอย่าอยู่แล้วถ้าอยู่เดี๋ยวไปพาเขาหนักกว่าเก่าเข้าไปอีก
อ๋อเดี๋ยวพาคนอื่นติดไปอีกนะ
ก็เลยเขียนเพลงให้เพลงหนึ่ง
เหรอ ไอ้คนบ้าเขียนเพลงได้เหรอ
ก็เขียนไปแล้วก็ไม่ชอบใจก็ลบๆเขียนแบบบ้าๆแหละเขียนตรงไหนไม่ชอบก็ลบออกเขียนใหม่
เขียนแบบบ้า เอางั้นอยากฟัง
แล้วมันจะเป็นเพลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้อง
นั่นน่ะสิมันน่าสนใจตรงนี้เพลงมันจะดังต้องบ้าๆนะ
มัน ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าในนั้นนะลองฟังดู
โอเค
คืนวันที่ผ่านแสนนานจริงหนอ
แนวแนวแนว
เห็นหน้าแต่หมอ เรียกร้องเอายาให้กิน โทในหัวอก เหมือนตกนรกบนดิน ข้าวปลาที่เขาให้กิน มันไม่ถูกลิ้นทั้งแสนเปิดคอ ดูแต่ละคน ที่นอนในห้องเดียวกัน ผอมแห้งทั้งนั้น ไม่มีใครอ้วนสักคน เหมือนผีตายซาก พี่โทนี่หรือนอคน ผีนั้นไม่มีตัวตนผมเห็นแต่คนที่นอนเลิกยา ที่นอนเลิกยา อย่าย้ำอย่าเหยียดอย่าเกลียดอย่าชัง มันเป็นความหลัง เมื่อครั้งที่แล้วผ่านมา มาเลิกทางนี้ ไม่มีอีกแล้วแม่จ๋าขอเพียงให้ความเมตตาอย่าเรียกขี้ยาให้ผมได้ยิน
ตึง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 
มันหายไปท่อนหนึ่งลืม
อ้าวหายไป
เพราะตอนนี้ยังหายไม่สนิทกันเลย
หล่นแถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวหาดู
ตำรวจเจอเหี้ยเลย
ไม่ใช่กัญชา
เนื้อเพลงนี่แหละ มันหายไปท่อน
หายไปไม่เป็นไรคือมันมีเค้ามีแนวแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียบเรียงไปเกา เราต้องเกาเขาเรียกเกาเพลงนะ
แล้วถ้ามันคันมากก็ไม่ต้อง
อย่าเกา
ใช้ยาทา
แม่จะแสบ
คืนวันที่ผ่าน
นึกออกไหมจำได้ไหม
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยววันไหนนึกออกแล้วเดี๋ยวจะส่งไปให้
โอเคโอเค
ส่งเคอรี่ตามไป
เคอรี่ไปนะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ที่สถานีรถไฟ
ภาชี
ภาชี
อยุธยา
ชุมทางบ้านภาชี
มาทำไมแถวนี้เนี่ยพวกเรา
กะมาจะไปไหว้หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยไม่เจอ
ตะโกทีนี้เดี๋ยวรถไฟจะมาซะก่อนเพราะว่า
เมื่อกี้มันไม่เห็นแวบๆแต่ไม่ใช่หลวงพ่อรวยนะมีตาแก่ๆจนอยู่คนหนึ่ง จะอยากจะเจอเขาไหมล่ะ ตาแก่ๆ
เดี๋ยวอธิษฐานจิตเอานั่งรถไฟผ่านเนี่ย แล้วก็อธิษฐาน
ขอบารมีท่าน
ขอบารมีท่านเพราะว่า ตรงนี้เดี๋ยวสถานีรถไฟวันนี้ไผ่ ดอกสะเดาไปนอนที่บ้านมา2 คืนแล้ว
มางานไหว้
ไป งานไหว้ครูก็เลย เพื่อนฝูง
แวะมาเยี่ยมเยียนกัน
พาไป นอนบ้านคุยกันให้ชุ่มฉ่ำใจ
รอกัน2 ที
แล้วก็มาส่ง
แล้วก็ส่งกลับ
กินข้าวกันพาไปกินข้าวเลี้ยงข้าวเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี เรานี่แหมเป็นพี่ที่จนแย่มากเลยก็ต้องมาอาศัยน้องๆ
คนเราชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนอย่าไปว่ากัน
ของเรามันเกิน7นะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผลัดกันดูแลวันหน้าเราอาจจะแย่ก็ได้ พี่อาจจะไปรวย
ไม่ ลืมไอ้บัตรคนหนึ่ง
คนเราไม่แน่ไม่นอน
อันนั้นก็ไปนอนกันหลายคืนเหมือนกัน <laughs> เนี่ยป่านนี้ท้องแล้วล่ะ
ดีให้เป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงป่านนี้ได้ลูกแล้วแหละ
จะบ้าเลย
ก็แวะเวียนกันมา แวะเวียนกันมาสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะไปเยี่ยมพี่ที่ตาคี
อะไรเดี๋ยว จะไปนะแย่อย่าง
ไม่เป็นไรฉันก็หิ้วกับข้าวไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปแล้วไปยืมตังค์อีกโอ้ยตายเลยผมนี่แหละจะยืม
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวขึ้นรถไฟที่ภาชีก็กลับตาคีเนาะ
ข้างหลังเราเนี่ยมันเป็นสถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ
บ้านภาชีอำเภอภาชีเขาแหละ
เคยจะผ่านตรงนี้มันเป็นชุมทางของทางรถไฟ ระหว่างสายเหนือกับ ไปสายตะวันออก
แยกกันเหรอ
ตะวันออกเฉียงเหนือใช่จากสถานีนี้ก็รถไฟจะวิ่งไปสระบุรีนะ
มันจะมีเหมือนตัววายใช่ไหม
มันเหมือนตัววาย
ออกขวาไปโคราชออกไปซ้ายก็ไปทางนครสวรรค์
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้ขึ้นไปนครสวรรค์ก็ ทางนี้ก็แยกเป็นชุมทางบ้านภาชี เนี่ยทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือทางสระบุรีไปโคราช แต่เดี๋ยวเราจะนั่งรถนี่จากนี่ไปลงสระบุรีใช่ไหมจะไปทำไม
ไม่แกก็ไปของแกทางนู้นเลยอะไรผ่านลพบุรีขึ้นนครสวรรค์ไปเลย
ใช่ใช่
รถไฟมันพาไป แล้วก็ ตะกี้เพลงเราเนี่ยมันฟังลื่นๆหูมันแต่ว่ามันก็มีความรู้สึก
เดี๋ยวเกาได้
มันหายไปท่อนหนึ่ง
เกาได้เดี๋ยวไปแต่งเติมให้
แล้วไม่ได้ร้องมานาน
ได้เขาแล้วเดี๋ยวไปสานต่อ
ทำดนตรีมาให้หน่อย
ได้ ไม่ยาก
นั่นแหละ
เดี๋ยวดนตรีมาแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะขึ้นชื่อว่าผู้แต่ง แล้วก็อาจไม่แน่ก็อาจจะได้ร้องเองนะ
แล้วไม่เอา
เอาเงาเสียงสอนชัย
แล้วแต่จะพิจารณา
ลุงหนวดเหรอ
ร้องด้วยกัน ร้องด้วยกัน ช่วยกัน ร้องด้วยกัน เพราะ
เอาแต่คนบ้ามันต้องเป็นใครเป็นมันนะ อย่าไปร่วมกันนะ
<laughs> เดี๋ยวจะรักษายาก
บ้าใครบ้ามัน
คืนวันที่ผ่านแสนนานจริงหนอ
เออ
มาเหมือนกับไว้เตือนสติพวกเด็กรุ่นหลัง
เออ ใช่
อย่าไปทำ
ได้ ได้ดี เพราะเนื้อหานี่มันจะมีจูงใจคนดู เดี๋ยวไปเกาไปต่อเติมให้
ขอความเมตตาอย่าเรียกขี้ยาให้ผมได้ยิน
ตอนท้ายใช่ไหม
จบ
เออ ขอความเมตตาอย่าเรียกขี้ยาให้ผมได้ยิน เพราะถ้าผมได้กิน ผมกินสิ้นแม้แต่ขี้ยา <laughs> ยังไงวะ
ก็คือด้วยความน้อยอกน้อยใจบางที
น้อยอกน้อยใจ
สภาพเราถ้าเรา
คือเราผิดไปแล้ว
ใช่ คนติดยานี่อะไรก็ไม่ดีสักอย่าง
ไม่ดีสักอย่าง
มันจะเสียอนาคต เสียเงิน เสียความรู้สึก พ่อแม่เสียใจ
ผมว่าสู้ติดหมอไม่ได้นะ ติดหมอดีกว่า ติดยาเนี่ย โอ้ เพราะยังไงติดหมอแล้วจะได้ทั้งหมอทั้งยา
<laughs> ตรงไหนอะ พาไปด้วย <laughs> โรงพยาบาลไหนอะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ แหม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
บันทึกเทปไว้เป็นที่ระทึก
ระลึก
ระลึก
เพื่อไม่ให้เสียนาฬิกา
เอาเพื่อไม่เสียเวลา อันนี้ต้องหกเนี่ย หลายเรือนนะ ยืมเพื่อนมาเลย โอเคครับ เออ อะไรวะ